ทุกคนมีเพจนะที่เขาเอาเสียงผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะคล้ายๆกับเป็นเพื่อนกันชายกับหญิงหรือเป็นผัวเมียกันก็ไม่รู้ทุกคนมาพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวแต่เสียงเขาเพราะนะเขาก็มาพูดเหมือนกับสลับไปมาผู้หญิงพูดทีผู้ชายพูดทีเคยดูไหมมีเพจอะไรไม่รู้เนี่ยเขาก็เอานี้มาอีกแล้ว บอกว่าหนังสือพิมพ์ดังทนไม่ไหว เปิดความลับของน้องต้นข้าวอะไรประมาณเนี้ยทุกคนไอเราก็แบบเฮ้ยความลับน้องต้นข้าวมีอะไรบ้างวะที่เรายังไม่รู้อะไรประมาณเนี้ยจะต้องเป็นความลับใหม่ๆแบบไฉไลอะไรประมาณอย่างเงี้ยปรากฏพอเราเข้าไปฟังไม่เห็นมีเฮียอะไรเลยฮะทุกคน นี่ช่องนี้บอกไว้ก่อนนะใครที่มาฟังต้องทำใจนิดนึงนะคือสไตล์แบบว่าเคยไปติดช่อง TikTok ไง ทำคลิป TikTok ก็เลยพูดภาษาพ่อขุนซะจนเคยตัวแล้ว TikTok ก็จะมันก็จะพูดภาษาพ่อขุนกันด้วยอารมณ์ด้วยลีลาของแต่ละคนเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสไตล์ของแต่ละคนนั้นเราไปว่าเขาไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ากูจะมาพูดกูมึงเป็นภาษาพ่อขุนในช่องเนี้ยทุกคนคิดซะว่าเป็นสไตล์อ๋อโอเคป่ะหรือว่าจะพูดเกี่ยวกับน้องต้นข้าวแล้วก็กินข้าวไป ร้องเพลงไปหรือว่าออกกำลังกายไป ไปเชียงใหม่ไปหรือไปน้ำตกอะไรเงี้ยหรือจะนอนในโรงแรมอย่างวันก่อนไปโรงแรมช้างใช่ไหมล่ะ ไปโรงแรมช้างแต่โรงแรม ช้างเขาก็น่ารักนะ เขาก็มีบริการเลิศล้ำเลิศมากอะไรเงี้ยเราก็พูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวในโรงแรมบ้างดูคลิปไปดูรายการทีวีไปบางทีก็โดนแบนกันนะเพราะว่ามันบอกว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์ไปถ่ายทีวีไม่ได้นะถ่ายไปพูดไปเราก็พยายามจะหา อะไรหาโอกาสทำคลิปพูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวไม่ใช่แต่เพียงแบบจะดูแต่เพลงอย่างเดียวเข้าใจป่ะอารมณ์คนบางทีมันก็มีเบื่อเบื่ออยากอยากเหมือนกันนะฟังเพลงจนไม่รู้จะเอาเพลงอะไรมาร้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความรักไง รักแล้วอ่ะจะมาแบบเปลี่ยนใจก็กระไรอยู่แต่มีบางคนนะเขาบอกว่าฉันไม่เห็นชอบเลยเมื่อก่อนชอบเดี๋ยวนี้ฉันไม่ชอบแล้วเนี่ย เล่นมากไปอย่างเห็นมันมีคนประเภทแบบว่าไม่ได้ตัวจริงอะฮะเขาเรียกว่าปลอมมึงเข้าใจป่ะอุ้ยสวยจังเลยดูสิ สะพานไม้ธรรมชาติสวยสวยข้ามไปฝั่งนู้นเวลาหน้าฝนก็จะน้ำจะเต็มหน่อยทุกคนอันนี้ต้นยอใช่ไหม ต้นยอเมื่อเช้าทำคลิปไป2คลิปก็โพสต์ไปให้ลงขำๆมาหาทุกคนเพื่อจะได้ทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อเรามีนัดกันนะจะมีเวลาก็เข้ามาดูได้เพลินๆไม่ทิ้ง ไม่ห่างกันไปเพราะว่าเราก็ห่วงใยชาติบ้านเมืองห่วงใยน้องต้นข้าวแล้วก็อยากจะพูดถึงผลงานต่อไปของน้องต้นข้าวไปเรื่อยๆเพราะเราชอบอยู่แล้วไม่ได้ฝืนไม่ได้อะไรเลยเป็นอะไรที่เราถนัดพูดปั๊บลงปุ๊บพูดปั๊บลงปุ๊บแต่บางทีพูดปั๊บปั๊บปั๊บหลายๆคลิปก็ลงปุ๊บไม่ได้ไงต้องรอบางทีลืมค่ะพอยุ่งๆอ้ายลืม3ชั่วโมงยังไม่ได้ลงคลิปถัดไปอ้าวคืนนี้เพิ่งจะลงอะไรประมาณนี้อย่างนั้นก็อย่าว่ากันเพราะบางทีอ่ะก็ถ่ายเก็บเอาไว้ทีเดียวเลยก็มีนะทำทีเดียว2คลิปก็มีทุกคนแล้วไว้ลงอีกประมาณ2ชั่วโมงค่อยลงหรือว่าค่อยลงติดๆกันเลยแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่โอกาสว่าจะลืมเอาเป็นว่าอีเมื่อกี้ที่บอก2ผัวเมียเขาทำเพจใช่ไหมเขาก็บอกมีหนังสือพิมพ์ดังแฉความลับ ตั้งหัวข้อให้น่าสนใจนะมึงกูเข้าไปฟัง2ความลับที่มึงพูดอ่ะ บอกว่าไงรู้ไหม น้องต้นข้าวร้องเพลงเพราะอายุขนาดนี้ร้องเพลงอินยังกับคนที่มีประสบการณ์ความรักเนี่ยเหรอความลับ นี่คือความลับของมึงแล้วเหรอ Top Secret ของมึง Secretive แล้วเหรอ นี่คือความลับหนังสือพิมพ์แฉแค่นี้เหรอนี่ข้อแรกข้อที่2มันบอกว่าไงรู้ป่ะน้องต้นข้าวเป็นเด็กกตัญญูความลับข้อที่2น้องต้นข้าวเป็นเด็กกตัญญูรู้ไหมคะว่าน้องต้นข้าวมีความใฝ่ฝันที่จะมาร้องเพลงเพื่ออะไรแล้วผู้ชายก็พูดต่อสลับกันไปมาเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงบอกว่าน้องต้นข้าวไม่ได้มาอยากจะดังมาประกวดแต่มาประกวดเพราะว่าอยากที่จะ เก็บเงินเป็นการศึกษาต่ออย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเหรอความลับมึงจั่วหัวซะแบบจนกูแบบหยุดดูอะปกติกูไม่ค่อยให้ค่าไงเวลาจะเจอพวกเนี้ยมันก็กระแสน้องต้นข้าวกันทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เพจกันอยากให้คนติดตามเยอะๆๆๆๆมันก็ทำแต่เรื่องน้องต้นข้าวสังเกตไหมแต่ช่องนี้ไม่นะกูไม่ได้เน้นแต่น้องต้นข้าวกูเน้นเรื่องท่องเที่ยวก็มีกินอาหารร้านไหนอร่อยบางทีก็อดไม่ได้ก็จะบอกต่อร้านไหนไม่อร่อยเราก็อย่าไปก็บอกต่อว่าอย่าไปร้านนี้ไม่ดีเราก็อย่าไปอะไรประมาณเนี้ย <coughs> หรือ <coughs> ข่าวสารบ้านเมืองขอบคุณมากนะที่หลายคนเข้าใจจริงๆว่าตอนนี้เหตุการณ์เราหน้าสิ่วหน้าขวานบ้านเมืองเราอีพรรคส้มกับแดงเราประกาศเลยเราจะไม่สนับสนุนบาปกรรมแน่นอนเพราะอีพรรคพวกเนี้ยมันเป็นพวกล้มเจ้าจริงใช่ไหมมีข่าวเวลาจะเคารพธงชาติมันก็ยังไม่ยืนเลยเห็นปะทำเป็นเอามือไขว้หลังนอนเคารพธงชาติอะไรของมันหรือประเภทแบบล้มล้างการปกครองเราไม่เอาอยู่แล้วอีพรรคพวกนี้อีแดงเราก็ไม่เอาเพราะว่าคบคิดกับเขมร uncle หลายๆอย่างนโยบายขายฝันเราก็ไม่เอามาเป็นเห็นแก่ตัวเราไม่เลือกเพราะความเห็นแก่ตัวว่าเราอยากได้นโยบายของมันมันทำไม่ได้หรอกจ้ามันก็เอาเงินภาษีเรานี่แหละมาแจกมาปนเปื้อพวกเราแล้วเราก็ไปเลือกมันมันมีอำนาจมันไปแก้กฎหมายกันเพื่อจะช่วยกันเพื่อผลประโยชน์ของพวกมันมากกว่าที่จะต้องเอามาคิดถูกปะอันนี้พูดกันตรงๆนะไม่ใช่แบบว่ามาอวยกันหรือมาอะไรกันเราเอาประเทศชาติห่วงใยประเทศชาติใครที่ไม่ชอบช่องนี้บอกแล้วว่าอย่ามาดูใครที่ชังชาติก็อย่ามาดูตอนนี้เขามีรณรงค์กันว่าเป็นรักชาติใช่ไหมอีพวกนี้ก็ดิ้นกันใหญ่เลยเนี่ยทำไมจะต้องมาแบ่งกันหาเสียงเลือกตั้งจะต้องมาโหนเจ้าโหนชาติอ้าวแล้วมึงไม่รักชาติหรือไง มึงถึงดิ้นน่ะถูกไหมถ้ามึงรักชาติมึงก็จะเข้าใจว่าที่เขาพูดนี้ก็มีตอนนี้มันมีคนที่ยุยงปลุกปั่นจูงจมูกให้ไปเลือกพวกมันเพื่อจะล้มรัฐธรรมนูญบ้างเพื่อจะเข้าไปมีอำนาจแล้วก็จะยกเลิกกฎหมาย112จะไปแก้หมวดพระมหากษัตริย์เป็นประเทศเป็นสาธารณรัฐ แล้วทีนี้มึงจะสายเกินไปเพราะมันอ้างพวกมึงลงประชามติให้มันถูกป่ะไปลงประชามติให้มันแก้รัฐธรรมนูญล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับทั้งที่ มันบอกแล้วว่าถ้ามึงไม่เห็นด้วยมึงก็ไม่ต้องไป เห็นด้วยกับมันถูกป่ะ แต่มันก็พยายามรณรงค์ให้เห็นด้วยกับมันเพราะมึงชอบมึงอวยอย่างเงี้ยเราก็พูดด้วยความห่วงใยว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ได้ มีปัญหาประชาชนไม่ได้เดือดร้อนแต่นักการเมืองที่ทำผิดนักการเมืองที่ชั่วมันจะเดือดร้อนมันจะช่วยพวกมันมันจะพยายามทำนู่นนี่นั่นเพื่อผลประโยชน์ของพวกมันทั้งนั้นนี่พูดสั้นๆนะทุกคนถึงบอกว่าช่องนี้ไม่ได้แต่เพียงมีบันเทิงน้องต้นข้าวอย่างเดียวหรือวงการบันเทิงดาราไม่ใช่ค่ะนะฮะมีรวมไปหมดเลยสาระบันเทิงขอบคุณมากที่บางคนเม้นต์มาให้กำลังใจน่ารักที่สุดเนี่ยคือคนที่เป็นมงคลกับชีวิตของเราที่เราจะแบบมีเอาไว้เพราะเป็นกัลยาณมิตรทุกคนไอ้พวกที่มันเป็นเดรัจฉานในร่างมนุษย์อ่ะที่มันแบบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวบางทีอันนี้น่ากลัวนะ เราต้องช่วยกันถ้ามันมีมากกว่าคนทั่วไปนะเสร็จเลยนะประชาธิปไตยถ้ามันเลือกตั้งเข้ามาแล้วมันชนะขึ้นมามันก็อ้างว่ามันชนะแล้วไง ให้สิทธิ์พวกมันแล้วไงมันจะทำอะไรก็ได้ไงแต่ถามว่าอีพวกควายพวกนี้เวลามันเลือกเนี่ยถามว่ามันรู้สึกสำนึกผิดสำนึกบาปไหมมันจะต้องรับผิดชอบไหมถูกไหมเลือกมาแล้วประเทศชาติชิบหายการขายชาติกันนะครับจะเข้าข้างเขมรจะให้สัญชาติพม่าอย่างเงี้ยมันใช่เหรอวะ มึงต้องดูแลคนประเทศชาติมึงให้ดีก่อนไม่ใช่เข้ามาแล้วมึงจะแบบว่ามาช่วยต่างชาติเขมรพม่าเวลาจะรบกันมึงก็ไปเข้าข้างเขมรอย่างเงี้ยด่าทหารโจมตีทหารให้ร้ายสารพัด มันไม่ถูกทุกคนมันบาปกรรมด้วยนะนั่นถึงบอกเลิกเป็นสัตว์เดรัจฉานในร่างมนุษย์จ้ะ นะฮะเลิกเป็นเปรตในร่างมนุษย์ได้แล้วมาเป็นมนุษย์ในร่างมนุษย์ด้วยกันเป็นปกตินะฮะเพราะถ้ามนุษย์ในร่างมนุษย์จะแยกแยะผิดชอบชั่วดีเป็นถึงแม้จะมีรักโลภโกรธหลงก็อีกเรื่องหนึ่งถูกปะแต่พระพุทธเจ้าแยกมนุษย์5แบบนะไอ้พวกเนี้ยเปรตเดรัจฉานในร่างมนุษย์เนี่ยอันตรายที่สุดนะรวมถึงไอ้พวกสัตว์นรกในร่างมนุษย์ด้วยเห็นไหมไม่ใช่ว่าเราจะมาบันเทิงไร้สาระไม่ใช่นะเราก็มีแฝงข้อคิดเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับทุกคนต้องขอบคุณที่เข้าใจนะครับใครที่มาเม้นโง่ๆไม่ต้องมาเม้นอีกนะฮะเนี่ยดูน้ำสวยมากเลยทุกคนโอเคถ้าสำหรับคลิปนี้เนาะให้เห็นบรรยากาศต้นสนสามใบ คืนนี้น้องต้นข้าวไปร้องที่นครปฐมจ้ะเดี๋ยวเจอกันนะจะแบบจะพูดถึงอาจจะเม้าท์มอยดูไลฟ์สดด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ